อ๋อ
ผมบอกเลยว่าคนไทยเกิดมาเพื่อสร้าง festival
อืม
เราชอบสร้างประสบการณ์เราชอบทำให้คนสนุก
โอ้
ผมถึงบอกว่าเมืองไทยนี่แหละจะกลายเป็น
ใช่ อือฮึ
Festival Capital ของโลก
Festival Capital of the World
Capital ของโลก ครับ of the world ครับ ในการสร้าง
อืม
Festival
อ่า
ในการจัด Festival แล้วก็ในการสอนเรื่อง
อ่าฮะ
Festival ครับ
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีโอกาสมากมาย โดยเฉพาะจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดอีเวนท์ที่เรียกว่า Festival นั่นเองนะครับ และดูมันจะสอดรับเกี่ยวกับเรื่องของ Soft Power ซึ่งเป็นนโยบายเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ในอนาคต นี่ตัวจริงเสียงจริงครับ และจริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีของผมด้วยนะฮะ เพราะผมรู้มาว่าคนคนนี้เนี่ยเชี่ยวชาญในการจัด festival ต่างๆ อีเวนต์ระดับโลกต่างๆ และประสบความสำเร็จวันนี้จะถ่ายทอดประสบการณ์ที่น่าสนใจกับผมใน BTimes คนคนนั้นคือคุณวูดดี้เราไปคุยกันเลยครับ ผมสนใจอยู่จากเรื่องหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของ Festival
ครับ
คือคำนี้มันชัดเจนเลยนะเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมอะไรก็แล้ว
อืม
แต่ที่เป็นความสนุกสนานมากกว่าความบันเทิง
ครับ
ความรู้สึกของคนทั่วโลกที่สามารถร่วมกันได้เนี่ย
ครับ
มุมมองของคุณวูดดี้คิดว่า Festival เนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยมันควรจะเป็นรูปแบบไหนครับอ่า
ผมว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมองก่อนว่าสิ่งที่มันจะไปต่อได้
ครับ
ในระดับโลกมันคือยังไง
อ่า
เพราะว่าถ้าเราคิดแค่ภายในประเทศไทยเนี่ย
เออ
มันก็จะเป็น local festival
ใช่
รายได้ก็จะได้ประมาณหนึ่งกลับสู่ท้องถิ่นกลับสู่คนไทย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นระดับโลกเนี่ย
อ่า อ่า
รายได้มันก็จะมาจากชาวต่างชาติที่จะมาร่วมลงให้กับประสบการณ์ต่างๆที่เขาจะ
อ๋อ อืม
invest ในการซื้อใช่ไหมรวมไปถึง
อ๋อ อ่า
ถ้าเกิดว่า Festival นั้นสามารถเดินทางไปได้หลากหลายประเทศทั่วโลกด้วยไอ
อ่าฮะ
พี ที่มันจดสิทธิบัตรจด copyright ได้ต่างๆนานาเนี่ยนะครับได้
อ่า
ไอ พี เนี่ยมันก็จะเดินทางไปได้ดังนั้นผมคิดว่า Festival เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำมาช้านานมากในเมืองไทย
อ๋อ เออ
เรามีงานนิทรรศการเยอะแยะมากมาย แต่เพียงแต่ว่าวันนี้คำว่า
ใช่
Festival
เออ
มันเป็นคำที่เขาใช้กันเยอะมาก
นั่นสิครับ
แต่จริงๆแล้วเรามีการละเล่นเรามีอย่างอย่างสงกรานต์นะครับที่มีการสาดน้ำก็เป็น
เออ อ่าอย่างเงี้ย
festival มานานมากแล้ว
จริงเออ
แต่ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆอยู่หลังรถกระบะที่สากันมันไม่มีคำว่า
เออ
festival ไงพี่บัญชา
อ๋อถูกต้องใช่อา
เราก็เลยแค่บอกว่าเออมันก็คืองานจริงๆมันคืองาน
อืม อ๋อ
มหกรรมงานทั้งหมดนี่คือ
อา
festival
ครับ
แต่แค่เราต้องเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยงั้นเวลาเราดูว่าเราจะสร้าง
อือฮึ อะฮะอา
festival ทุกวันนี้เราต้องดูว่าหนึ่งคือมันสามารถจะตอบโจทย์กลุ่มไหนกลุ่มเฉพาะได้เพราะว่าถ้าจะหว่านไปหมดเนี่ย
ครับ อา อา
ยากมากที่จะเกิด
อ๋อ
เพราะตอนนี้คนชอบเฉพาะทาง
ใช่
อย่างคนติดตามเรื่องเศรษฐกิจก็จะดูรายการนี้ใช่ไหมคนติดตามบันเทิงก็จะอีกรายการหนึ่งคือมันจะแคบลงเรื่อยๆงั้น festival เพื่อให้มันจุดประกายให้มันเกิดต้องโฟกัสก่อนว่าจุดกลุ่มไหนที่คุณอยากจะให้เข้ามาในงานคุณต้องเห็นภาพชัดเลยว่ากลุ่มที่จะมาเป็นใคร
อา ครับ ถูก อ๋อ อืมๆ อา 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 อ๋อ
สองปุ๊บรูปแบบงานที่จะทำให้เข้ามาแล้วมีประสบการณ์ใหม่
เออ
ทำให้เขาจดจำและอยากจะไปแชร์ต่อ
ครับ
มันหน้าตาเป็นยังไงและสามก็คือโอกาสที่มันจะขยายมากขึ้นสิบปีเนี่ย
อืม อา อา
ต้องคิดเลยนะครับว่าสิบปีเนี่ย
อาใช่ อือฮึ
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใน milestone ไม่งั้นคุณจัดครั้งเดียวคุณก็จอด
อ๋อเออ ใช่
แล้วคุณก็หมดไฟแล้วคุณก็ไม่อยากไปต่อผมบอกเลยว่าคนไทยเกิดมาเพื่อสร้าง
อา อ๋อ
festival
อืม
เราชอบสร้างประสบการณ์เราชอบทำให้คนสนุกผมถึงบอกว่าเมืองไทยนี่แหละจะกลายเป็น
โอ้ ใช่ อือฮึ
Festival Capital ของโลก
Festival Capital of the World
Capital ของโลก ครับ of the world ครับในการสร้าง
อืม
Festival
อ่า
ในการจัด Festival แล้วก็ในการสอนเรื่อง
อ่าฮะ
Festival ครับ
อ่าอ๋อผมเริ่มเข้าใจแล้วเอ้ยแสดงว่า festival จริงๆมันมันครอบคลุมหลายหลายกิจกรรม
ครับ
หลายอุตสาหกรรมหลายประเภทธุรกิจ
ครับ ใช่ครับ
คุณวุฒิพอจะมองได้ไหมครับว่าจริงๆศักยภาพประเทศไทยอ่ะถ้าจะจัด festival ควรจะไปทางไหนกลุ่มไหนอุตสาหกรรมไหนเออ
ผมว่าถ้าจะแบบเอา low hanging fruit หรือว่าสิ่งที่มันเด็ด
อ่า ใช่
ออกมาได้เลยเนี่ย
อ่า
ผมมองเรื่องของ wellness
wellness
wellness เนี่ยมันมานานมากแล้ว
อ่า
เมืองไทยเนี่ยคือศูนย์กลางของเรื่องของนวัตกรรมในการดูแลรักษา แต่เวลาเราพูดคำว่า
ครับ
wellness เราจะคิดแต่ว่างานมหกรรมเรื่องของสุขภาพสำหรับคนแก่ หรือว่างานสำหรับเอ่อนวัตกรรมใหม่ๆ
เออ
เช่นแบบเครื่องวัดอ่าชีพจรที่มันอิเล็กมันแค่นั้นแต่ผมมองว่า
อิเล็กทรอนิกส์ ดิจิทัลอ่า
mindset
อ่าฮะ
ของการเข้าใจเรื่องนวัตกรรมให้มันเป็นอะไรที่มันก้าวหน้าไปกว่านี้คือวันนี้ที่อเมริกาเขาคุยกันเรื่องของเออการการเอ่อแก่ไปแต่ไม่ใช่ชะลอวัยแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการย้อนวัยซึ่งการย้อนวัยเนี่ยจะบอกว่าบางทีผมพูดคอนเทนต์นี้ออกไปทุกคนก็แบบฮะมันคืออะไร
อืม อ่าฮะ อ๋อ อ๋ออ๋อ ย้อนวัย อ่า ครับ เออ
แต่ว่าในระดับโลกเนี่ยก็มีงานที่ใหญ่มากที่คุยกันแล้ว
ครับ
ผมมองว่านี่คือโอกาสของเรา เพราะถ้าเราจะเป็นจุดศูนย์กลางของการรักษาเยียวยาเนี่ยเราจะต้องเป็น
อ่าฮะ อืม
expert มาก
อ๋อใช่
เรื่องของศาสตร์ทางด้านนี้เรื่องของ
อ่าฮะ
wellness ไม่ใช่แค่สปานะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ wellness มันหัวจดเท้าอะครับคุณจะสามารถพัฒนาสมองต่อไปได้ยังไงให้มันให้มันสามารถไปต่อได้ทั้งๆที่คุณอายุมากขึ้นทำไงให้
ใช่ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อ่า
dementia มันหายไปได้
ใช่
โรคอัลไซเมอร์มันหายไปยังไง แล้วคุณจะต้องเอา
อ่าฮะ
expert เหล่านี้มารวมตัวกันคิดดูนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอา expert มารวมตัวกันในเมืองไทย เพื่อจัดมาเอ่อจัดงานสัมมนาเสวนาระดับโลก
เออ อ่าฮะ
เฮ้ย คนเหล่านี้ก็จะมา พอมาปุ๊บเขาก็อยากจะแชร์ข้อมูลต่อ
อ่า
ดังนั้นจุดศูนย์กลางของข้อมูลเหล่านี้ก็จะอยู่ที่บ้านเรา
ถูก อยู่ที่นี่อ่า
ผมเห็นโอกาสมากว่าหนึ่งก็คือเรื่องของ wellness สองก็คือเรื่องของ
อ่า
spiritual
อ่า
ซึ่ง spiritual เนี่ยด้วยความที่ว่าเมื่อไม่นานช่วงเนี้ยผมจัดงานสัมมนาที่รวมตัวเอา speaker ระดับโลกมาคุยกันเรื่องของการทำให้ผู้นำ
อ่า ครับ
lead well
โอ้
นะครับซึ่งพองานนี้จัดขึ้นมาปุ๊บคนก็แบบเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
มันแบบเป็นงาน summit ที่พอใช้คำว่า summit เนี่ยครับ
อ่า summit นะ
มันมันมันจะจริงมันจะจริงจังมันจะเครียดไหมอุ้ตายแล้วทำไมผมไม่เรียกว่า
<laughs> นั่นสิ
festival
เออ
ทั้งที่ผมอินกับ festival แต่เรากลัวว่าเดี๋ยวคนไม่มา
ได้ไหม โอ้โหไม่มาอีก
เป็นการตลาดที่อาจจะพลาดไปสำหรับปีแรก เพราะมันเป็นงานมันเป็นงานที่มี
อ่า
speaker มาแต่บรรยากาศมัน
อือหือ
มันเหมือนไป festival แต่นั้นมันใหม่มากสำหรับคนแต่พอถึงเวลาเราคุยกันเพิ่มเติมเฮ้ย
เอออย่างเงี้ย อ๋อใช่ อ่าฮะ
แล้วมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการ heal ใจ
เออ
ที่มันฟังคลื่นเสียง
ครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เพลงใช้อะไรบำบัด
อืม
เฮ้ย เรื่อง spiritual ที่ไม่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ
เออฮะอืมฮึ
มันสามารถเป็น festival ได้ด้วยเลย
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งการปฏิบัตินะครับโอ้โหเราปฏิบัติกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่เราไม่คิดคิดจะเอาการปฏิบัติธรรมมาเป็น
อ่าครับ อืม
festival เพราะว่าอะไรโอ้โหมันเป็นศาสนา
โอ้
เอ่อการปฏิบัติมันมันต้องจริงจังมันต้อง
ต้องสำรวมเออ
มันต้องเครียดมันจะต้องสำรวมอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องแยกแยะให้ถูก
อะฮะ
การปฏิบัติเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ คุณจะสามารถเต้น
อาใช่ ก็ได้
เต้นในงานปาร์ตี้แล้วก็ปฏิบัติได้ด้วยในเวลาเดียวกัน
โอ้โฮใช่ๆ
คือคือผมรู้สึกว่า
เออ
ถ้าคุณทำจุดๆนั้นได้เนี่ยคุณ
อะฮะ
บรรลุไปแล้วอะฮะ
อา <chuckles>
คุณสามารถจะเต้นแล้วคุณก็สามารถปฏิบัติได้
ครับ
ในในในสภาพที่มันไม่ได้มีของมึนเมา ซึ่ง
อืม
ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ
อา ใช่ถูก
มันมีงานจัดในยามเช้าอะครับ festival หกโมงเช้า
โอ้ ฮะ
ที่คนมาเต้นร่วมกัน
โอ้โฮ
เพื่อจะปลุกพลังให้กับตัวเองก่อนเข้างานพี่บัญชาคิดดูคนไม่ไปยิมเลย
เออ โอ้โฮ เหรอ?
แต่ว่ามาเต้นเพราะเขารู้สึกว่าเขาชอบพลังงานของคนเหมือนไปคอนเสิร์ตอะ
อาอา
มันเฮ้เฮ้เฮ้แล้วคิดดูถ้าทุกเช้า
ใช่ เออ
คุณมีพลังงานแบบนั้นทุกเช้าก่อนไปทำงานโอ้โห
ทุกเช้า โอ้โฮ
องค์กรคุณจะดีขนาดไหน
โอ
เพื่อนร่วมงานคุณจะ
้
happy ขนาดไหน คุณมีแต่พลังบวกผมถึงบอกว่าโอกาสมันเยอะมากครับ
เออ ครับ
เพราะว่าเราคือเจ้าแห่งการสร้างสรรค์
อะฮะ
เราคือเจ้าแห่งการคิดอะไรแปลกใหม่แบบที่คนอื่นเขาไม่คิด
อืม อะฮะ
และสุดท้ายเรามีคอนเทนต์รอบตัวเรา แต่เรามองว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอ้จับต้องยากอย่าไปแตะเลยดีกว่าเราต้องแตะครับ
อะฮะ เออ อะฮะ ตั้งแต่ใช่ไหม?
เราต้องแตะแล้วเราก็ต้องเราต้องแตะแล้วเราก็ต้อง
อะฮะ
showcase ให้มันเห็นเลยว่าโลกจัดไม่ได้แต่เราจัดได้ครับ
เออๆ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าพวกนี้คือทั้งโอกาสแล้วก็วิธีที่จะไป แล้วก็นี่โอ้โหมันเป็นมหาศาลในแง่ของโอกาสที่ต่างประเทศจะรู้จักไทยมากขึ้น
ใช่ครับ
ผ่านคำว่า Festival
ใช่ครับ
ทีนี้พอสมมุติเราสามารถจะดึงเข้ามาได้แล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดคือว่าเราก็อยากได้คนต่างประเทศมา
ครับ
และจัดร่วมกับเรา หรือเราเป็นแม่งานจัดเองนะฮะ ตรงนี้สำคัญ คือมันจะต้องมีแบบว่าใครที่ไปดึงงานตรงนี้เข้ามา ทั้งในแง่ภาพรวมของประเทศเลย แล้วก็ร่วมมือกับเอกชนด้วย คุณวุฒิมองไงในฐานะเป็นคนหนึ่งที่จัดงานอย่างเงี้ยว่าคุณต้องมีองค์กรอย่าง TCEB
ผมมองจากมุมมองของผมแล้วกัน
ครับ อืม
แค่ผมนะครับเพราะตอนนี้ก็มีการ
นะฮะ
import งาน แล้วก็มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้างานระดับโลกมา
อืม ใช่ใช่
ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าหนึ่งผู้ประกอบการหรือผู้จัดไหว
อืม ครับ
สามารถที่จะรับมือได้หาลูกค้าได้
เออ
ผมว่าไปต่อได้เลยครับ แต่ประสบการณ์ของผมเอง
โอ้ อืม
ตั้งแต่ สิบ กว่าปีแล้วครับที่เราอยากจะลอง
อะฮะ
import งานเข้ามา
เออ นั่นสิ
ผมมองว่าประเทศที่ได้ไม่ใช่ไทยแลนด์นะครับ
ฮะ
ประเทศของแม่งานมากกว่า เราเอาแบรนด์ของเขามา
อ๋อ
คนที่ได้ก็คือเจ้าของแบรนด์
เออ อา
ซึ่งมันมาจากประเทศอื่น โอเค
ใช่
เราอาจจะได้จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีแน่นอน
อาถูกต้อง
คือจำนวนคนเข้ามา มาอยู่โรงแรมกับเรา
อา
มันดีมากแต่ทางผู้จัดเรามองว่าเราถ้าสร้าง
ใช่
ไอ พี ของเราเอง
อะฮะ
กับประเทศเราเนี่ยมัน
อืม
มันไปต่อได้ยาวมาก
โอ
แล้วมัน้ แล้วมันลดทอนความปวดหัวที่จะต้องไปตามเขา หนึ่งสอง
ใช่
สาม สี่ ห้า
อา
ผมยกตัวอย่างมันมีงานนึงที่ผมอยากจะเอาเข้ามามาก
คือ
แล้วมันเป็นงานระดับโลกเลยในวันนั้นคือ Tomorrowland ใช่ไหมครับสิบกว่าปีที่แล้วเราทำ
โอ้
Feast เราดูแลดูตัวเลขโอ้โห
อะฮะ
ประเทศไทยต้องจ่ายเป็นร้อยล้านดีกว่า
โอ้
สองคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเราต้องมีพื้นที่แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ตอนนั้นผมมองว่าโอ้โหผมผมไม่ไหวแน่นอน
อา อา
เพราะทุนมันมหาศาล
เออ นั่นสิ
แต่วันนี้ผมก็ดูงบของรัฐบาลที่จะให้
อืม
มันก็เยอะมากเลยจนประชาชนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วใครได้ผลประโยชน์สุดท้าย
เออ เออ
เนี่ยมันเป็นคำถามที่
อะฮะ
มันต้องมานั่งประเมินของแต่ละโครงการผมก็เลยหยุดในการไปต่อกับการ
ครับ อ๋อ
import งานเข้ามา แล้วผมเห็นว่าศักยภาพของคนไทย
อะฮะ อืม
เจ๋งมากครับตอนนี้
นั่นดิอืม
แล้วคนไทยเนี่ยจัด festival กันเยอะมาก ผมรู้สึกว่าผมเอาพลังไปช่วย
เออ ๆ
สนับสนุน
เออ
festival เหล่านี้ดีกว่า ตอนนี้ผมไม่ได้มองแค่ผมจะสร้าง
ครับ
festival นะพี่บัญชา แต่ผมอยากจะสนับสนุนคนที่เขาสร้างงานอยู่แล้วครับ
โอ้ อา
แล้วก็เหมือนกับให้ให้ให้แรงบันดาลใจ ให้แนวคิดให้คือเรากำลังคุยกันถึงขั้นที่ว่าจะสร้างเป็น
อะฮะ
Festival Academy
ใช่
เพื่อจะเป็นการ
อืม
groom ให้เขาไปต่อว่าเฮ้ยโอกาสที่เขาจะไประดับโลกคือคิดช็อตเดียวเลย
อา โอ้
คิด local แต่ไป
อะฮะ
global ผมว่าอันเนี้ย
อา ๆ อา
มันจะ sustainable และมันยั่งยืน
อ๋อ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอย่างหน่วยงานเช่น TCEB เนี่ย คุณ Woody มองยังไงว่าเขาจะอืม
ผมว่า TCEB เป็นเป็นเป็นหัวใจสำคัญมาก เพราะว่างานที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าไม่มีคนกลางที่เป็นแม่งานอย่างเงี้ยครับ
เออ อา ๆ อย่างเงี้ย
เราต้องเข้าใจว่ารัฐบาลเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
อืม ใช่
TCEB จะเป็นหน่วยงานที่มีเสถียรภาพมีความต่อเนื่องและ sustainable
อา อา
ผมเลยบอกว่าหลายงานที่เราเห็นในอดีตที่ผ่านมาคือเป็นงาน TCEB ทั้งนั้น และรวมไปถึงงานในอนาคตที่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อา
เอฟ วัน หรือแม้กระทั่งโอลิมปิก
ถูก
ผมคิดว่าถ้ามีหน่วยงานที่กล้าคิดใหญ่แล้วกล้าที่จะทำงานเพื่อจะให้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเราสบายมากแต่ในหน้าที่ของผมผมผมไม่ใช่
เออ อา อา
TCEB นะครับดังนั้น TCEB เขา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 คิดใหญ่ระดับประเทศเขาก็ต้องคิดว่างานที่เอาเข้ามามีอะไรได้บ้าง
ครับอืม ถูกต้อง อะไรบ้าง อา
ที่จะสร้างเม็ดเงินรายได้มันต้องคิดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไทยแลนด์เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกทำไมจะไม่ดีต่อประเทศชาติใช่ไหม
ใช่ๆ ไม่ดีตรงไหนเออ อย่างเงี้ย
อย่างเช่นแบบว่า even เอ่อ World Expo อย่างเงี้ยมันต้องเกิดขึ้นในไทยสักครั้ง
อา World Expo
เพราะ pavilion ไทยที่ไปจัดที่หอไอเฟลภาพนั้นมันติดตาผมมากว่าแล้ววันหนึ่งมันจะกลับกัน
อะฮะ เออ
หอไอเฟลเล็กอาจจะมาตั้ง
อ๋อ ประเทศไทยกรุงเทพ
อยู่ในประเทศไทย แล้วผมว่า TCEB เตรียมคิดไว้แล้วเรียบร้อย
อาอย่างเงี้ย
แต่ส่วนของวูดดี้เองอะผมแค่มองว่าผมขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน
อ๋อ อืม อืม
ในการผลักดันผู้ประกอบการและผู้จัดไทย
อา ครับ
ที่ต้องการจะให้งานของเขาอะ
อะฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นไทยสไตล์ก็ได้ เป็นแบบไหนก็ได้
อา
แต่ขอให้เขามีไฟเขามีพลังเนี่ยเราอยากจะร่วมสนับสนุนและผมมั่นใจว่า
ครับ อืม
TCEB ก็จะเป็นพี่จะเป็นเพื่อนที่คอยดูแลพวกเราอย่างแน่นอนครับ
อา ๆ ครับ งั้น Festival มันเป็นส่วนหนึ่งของที่เรากำลังคุยกันก็คือ Soft Power
ครับ
มันอาจจะเป็นแม่เหล็กมากกว่านั้นก็ได้
ครับ
แล้วก็ความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐอย่าง TCEB ด้วยก็ได้
ครับ
งั้นต้องทำงานกันยังไงฮะต้องไปยังไง
ครับ
ต้องไปด้วยกันไหม ไปทิศทางไหน มันจะได้พลังมันจะเกิดขึ้น คือผมก็อยากเห็นนะ
ครับ
ถ้า Pavilion ไอเฟลอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
มันจะทำงานกันยังไง
ผมคิดว่ามันต้องมีบทสนทนาที่มันจริงจังมากขึ้นหลาย
เออๆ
ๆ วาระ เพราะบางทีเราเจอกันครั้งหนึ่งต่อปีมัน
ครับ ใช่
มันไปต่อไม่ได้แล้วผมคิดว่าเราควรจะต้องมีบทสนทนาในการวางแผนว่า
อืม อา
long term เราต้องการงานอะไร
ใช่
short term เราต้องการงานอะไร แล้วผมคิดว่ามันเพิ่งเริ่มมีบทสนทนาแบบเนี้ยในช่วงไม่นานนี้เอง
อะฮะ อ๋อ อะฮะ
แล้วเราเราเข้าไปเห็นกับตัวเรารู้เลยว่าเออมันมีบางอย่างที่มันอาจจะช้าด้วยกระบวนการที่มันผ่านมา
อือ ครับ
แต่ผมว่าวันนี้ข่าวดีก็คือว่าทุกคนอยากเห็นชาติเดินไปข้างหน้ากับโครงการต่างๆ
อา
มากมายเพราะซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของไทยคืออะไรพี่บัญชา
ถูกต้อง
คนไทยครับ
คนไทยอืม
คนไทย
คนไทยเลย
ผมถึงบอกว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่งานที่จะไปอินเตอร์
อืม
มันคือคุณเอาใครไปอินเตอร์
ใช่ ถูกต้อง
คุณส่งใครไปแต่ละประเทศ
เออ
ผมอยากจะทำโครงการที่ส่งคนไทยที่เป็นตัวแทนเราเนี่ยไปฝังอยู่ตามประเทศต่างๆ
อ่า
ให้เขาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเรา และเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมมองว่ามันจะมันจะอยู่ยาวมาก
โอ้
เพราะว่า
ครับ
ถ้าพี่คิดดูอย่างเช่นประเทศอังกฤษ
อ่ะ
คนไทยที่ดังที่สุดในอังกฤษคือใคร
อ่านะอาทีนี้
เรายังไม่รู้
ไม่รู้เลย
เราไม่รู้ ถ้าวันนี้เขาตอบคือลิซ่าแต่ลิซ่าไม่ได้อยู่อังกฤษ
ใช่ ไม่ได้อยู่อังกฤษ
แต่ลองคิดดูว่าถ้าเรามีคนที่อยู่อังกฤษอยู่แล้ว ที่เรามองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้เพราะเขาจะ
เราลอง อ่า
represent ความเป็น Thainess
ที่นั่นอ่า
แล้วก็สนับสนุนเขาและกิจการของเขา ให้เขาโตขึ้นมาในที่อังกฤษ
โอ้
ไม่ต้องส่งออกจากไทยหรอกครับก็คือหาคนไทยในแต่ละประเทศที่เราสามารถ
เออ อ่า
groom ได้เนี่ยและนั่นอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างยั่งยืนครับ
อ่าฮะ ที่แท้จริง
ใช่